ชื่อน้อยหน่ามุนพรชัยชาญนะคะ ได้กาตาร์รอบมีนาคมค่ะ
ครั้งแรกปีกเลย
ขอบคุณค่ะ
จริงๆน้องหนาแค่อ่านหนังสือ
ใช่ค่ะหนังสือพี่ครีมนะคะทุกคนนะซื้อหนังสือพี่ครีมมาอ่านก่อนแล้วก็พยายามตอบตามมาตอนแรกครูตั้งใจมาก อ่านทุกอันอ่านจนจบแล้วก็ฝึกตอบทุกวันหน้ากระจก แน่นอนว่าแนวทางได้แน่นอนนะคะ หนังสือพี่ครีม
แต่หนูอ่านจบเล่มพี่ยอมใจไป
จริงค่ะพี่
จริงอะไม่มีใครอ่านจบเล่มเลย
น่าอ่านของทุกสายการบินเลยนะคะพี่ที่พี่เขียนมาทุกอันแล้วนะก็อ่าน general ทั่วไปด้วยนะอ่านหมดเลย
แต่ว่าอันนี้เหมาะกับคนแบบว่างกน้อย
ใช่พี่หนาว่าเหมาะมากแล้วก็ประหยัดเวลาได้ด้วยเพราะว่าเหมือนเราหยิบมาอ่านตอนไหนก็ได้มีทั้งเป็นอีบุ๊กแล้วก็เป็นหนังสือด้วย
น่าเล่าให้ฟังหน่อยคำถามรอบนี้อะไรที่ยากสุด
คำถามรอบนี้ที่ยากสุดคิดว่าน่าจะเป็นรอบ final ค่ะ แต่ว่าครั้งแรกที่เจอในรอบ pre-screen เนี่ยก็คือเหมือนคำถามทั่ว ๆ ไปเราเดาไม่ได้ก็คือใช้ความแบบว่า ใช้ sense โดยล้วนๆนะเข้าไปเขาก็จะแบบว่าถามอะไรที่มัน random บางคนโชคดีหน่อยก็อาจจะเจอใน CV ของเราใช่ไหมว่าแบบว่าเออทำอะไรเรียนอะไรมาอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายหน่อยก็จะเป็นคำถามแนวนางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่พี่มีคนนะคะที่เคยเจอคำถามแบบว่า แบบว่าคิดยังไงกับ beauty privilege อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบว้าวเป็นอะไรที่แบบรอบตัวมากเวอร์ส่วนรอบที่สองน่ะก็เจอเป็นคำถามง่ายๆใน CV เลยว่าแบบว่า what is the best seller in Wendy's ค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาเห็นว่าเราไป work and traveling มา เขาก็เลยถามอะไรที่เกี่ยวกับที่เราไปมา แล้วก็ทำงานมาเราแบบว่าเออรู้เรื่องเกี่ยวกับงานตัวเองมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนรอบสุดท้ายรอบ final น่ะเจอคำถามแบบ เป็นคำถามแนวว่าแบบให้แนะนำตัวเอง แล้วก็คำถามว่าถ้าหากว่ามีเพื่อนร่วมงานขโมยของเนี่ยจะทำยังไงเป็น take action เลยนะจุดๆนั้นนะคะเขาจะไม่ให้เราตอบเป็นแนวว่าแบบสมมตินาบอกว่านาตอบไปว่า I think that communicate is the key แต่ว่าเขาก็บอกนาว่าแบบไม่ right now that time what are you gonna take action with that อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถามว่า loyalty สำคัญไหม แล้วก็เป็นคนที่ take action ก่อนหรือว่าจะเป็นคนที่แบบรอดูลาดเลาก่อนแล้วค่อย take action ประมาณนี้ค่ะ
แผลเป็นสำหรับคนที่ worry แผลเป็นบอกเขาหน่อย
อ่าใช่ รอบ chit chat เราจะมี declare ผิวใช่ไหมคะพี่ก็คือไม่ต้อง worry มากค่ะแต่ว่าเขาจะ worry นิดนึงเป็นเรื่องของตรงมือค่ะพี่ถ้าเกิดว่าเหมือนมีแผลเป็นใหญ่ๆนูนๆอันนี้อาจจะมีปัญหานิดนึงแน่นอนว่าต้องแบบว่าเอออาจจะต้องไปเลเซอร์ออกแต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบแผลไงตรงที่แบบขึ้น upper แขนขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาค่ะอย่างหนาก็เจอแบบทั้ง birthmark แล้วก็มีฝ่ายที่หน้าหนาก็ไม่มีปัญหาอะไร
เฮ้ยแต่คุณไม่ได้ออกยูจี้หรอ
ไม่พี่เขาบอกปล่อยเบอร์เลย ใช่เขาบอกเข้ามารู้ก็รู้ว่าขนาดเท่าไหร่แล้วก็โอเค ผ่าน
นี่เห็นไหม ต้องบอกว่า first impression จริง
จริงค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตามนี้นะคะขอบคุณ
โอเคค่ะดูขอบคุณค่ะ